เอาเลยไหมหนึ่งสองสาม
ยังมองไม่เห็นตัว
ไม่ต้องจุ๊บก่อนพี่
คุณตี้กันเหรอ
คนละตี้
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนพี่
พี่ โอ้ยระวังหลังนะพี่เอิญ
Enemies ahead!
ตายเลยตัวเดียว
ตัวเดียวด้วย
โหต้องเมื่อก่อนมันโดดสองพันห้า โคตรไก่ หนามมวยต้องเป็นของข้า <laughs> คาสิโนก็ฟาร์มอิ่มนะไปฟาร์มคาสิโนสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์เบอร์ เบอร์สี่เขาถืออะไรอะ เอาทำไม
ก็ถืออะไร
ทำไมท่าท่าวิ่งมันเป็นเหมือนกำลังถือปืนเลยอะ
เออผมเคยเป็นอยู่
เออ
เออพี่ไม้นี่มั่ว
เฮ้ย เอา ปืน <laughs> ปืนยิงเองเลย เอา
พี่ไม้มั่วไม่ใช่
ยังไม่ได้กดเลย เอาจริงๆไม่ได้กดจริงๆ
ไม่ใช่ มันเป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่พี่ไม้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ น่ะน่ะมันเป็นไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องหาสไนไปคนละกระบอก เราไปขึ้นข้างบนนะโคตรเกรียนเลยนะเมื่อวานผมเล่นกับกันเมื่อคืนอะ ขึ้นข้างบนอะโคตรเกรียนเลย
อ่ามีมีสไนแต่ถ้ามีแต่ คูณสองก็อันนี้ก็ไม่เอา
ไม่เอาก็มาให้ผมพี่เดี๋ยวผมเล่นเอง
<laughs>
<laughs>
มันไม่มีคูณไกลอ่ะเดี๋ยวพี่หาก่อน เฮ้ย
โอ้ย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  โอ้ย จากที่ลงเมื่อกี้ ออกมาดิออกมา เฮ้ย มันไม่ออกเว้ย พี่ไมค์ก็นั่งนิ่งเลย ดักสุดดักสุด
มันใช่บอทหรือเปล่าในคอม
คนเหรอ
บอทพี่บอท
ทำไมมันยิงอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันจะเอาปืนมาจากไหนทั้งทั้งที่ทีมเราก็ลงไปตรงนั้นก่อนใช่ปะล่ะ
ใช่เราลงก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า เพราะความเป็นไปได้อ่ะมันเป็นบอทแน่นอน
Marked a location.
เห็นไหมเชื่อผมไหม
Marked a location.
เชื่อผมยังพี่
โอเคเชื่อละ
ยิงแม่นนะบอล
โอ้
การหลอกศัตรู
โหเนี่ย
นั่นนั่นนั่น
มันยิงนอกวงมันยิงนอกวง
Watch out!
ครับเขาถัดไปอ๋อเขาฝั่งนู้นเลย
เอาเลยไหมหนึ่งสองสาม
ยังมองไม่เห็นตัว กัดค้ำคาหน่อยค้ำคาไว้ค้ำคาไว้
Watch out!
ยิงเข้าหัวมันอย่างเยอะเลยไม่น้อง บอทนะ
ใช่ใช่อันนี้บอท
มันจะวิ่งยัดแล้ววะ
เออใช่เอ้ยคนคน
เอ้ยคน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 หรือบอท เอ้ยคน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 
คน เปิดไมค์คุยสโมองให้เขาก่อน คนดีคนดี
สมุกสมุกสมุก
เฮ้ยรถมารถมารถมา
Enemies ahead!
อ่า
ไม่มี
เฮ้ยมีรถมีรถ
เสียง
Watch out!
มีรถกระโดดเมื่อกี้
ทางไหน
นี่นี่นี่
Watch out!
ข้างบนข้างบนใช่
บนเขาบนเขา ไปเล่นเขาไป เออ
ระวัง sniper ยิงลงมานะโอ๊ค
เสียงโคตรน่ารักอ่ะเสียงแจโคตรน่ารัก
โอ้ย
อ่ะเจอพี่
โอ้ทัดเป็นที่อะไรวะเนี่ย
เอ้าเฮ้ย
โอ้โหดูดูดูทัดนนดิ
เดี๋ยว
ไอเอิญ
พี่ไม้ดูโอ๊กดิ
โอเอิญแม่งรัดพี่
คน
Marked a vehicle.
พี่
มันจะยิงมันจะเสียขึ้นเอ้ย
เฮ้ยมีตัว
Marked a location.
โอ้เต็มเลย
บนเขาบนเขาบนเขา
น้อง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 หนึ่งน้องหนึ่งพี่
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเป็นเฮียอะไรโอ้โห
น้องน้องสองน้องสองพี่
อ้าวไหนว่าจะใช้รถคันนี้ยาวๆไง
โอ้โหโทรศัพท์กู
ทางแล้ว
เอาหมด
ยัง
อยากยัง
หมด หมด
โอ้โหอะไรครับเนี่ย
เอ้ยมีรถมา
เฮ้ย
อ่ะสวย
ยิง flare ยิง flare
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โอ้มาเร็วๆโอ้
กำลังวิ่งพี่
ภาพหลุดอีกแล้ว เฮีย
เอานนท์นี้
โอ้ไม่เอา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 แล้วคือคืน จะไม่ไหวกับมึงแล้วนะ
มันอยู่ไหนพี่ตอนนี้
มาพี่เล่นกันเลยนอนละ
ตรง น่าละ
มาแล้วมาชิดแล้วมาชิดแล้ว
พี่เลยโอเคกำลังไป
ข้างบนข้างบน
Watch out!
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ยังจะยิงได้อีกเนาะ
นนท์ระวังนะ
โอ้ดูหน้าจอนนท์ดิ โอ้โอ้ โอ้เหี้ยอะไรนะยืนทำไมล่ะ
ให้มึงมาสุกกูได้ปะ
อ๋อ อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ตรงนี้
โอ้ยเจ็บแล้ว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 
โอ้โหหลังเต็มเลยพี่
พี่ไม้
พี่ไม้ต้องจุบก่อนพี่
คุณตี้กันเหรอ
คุณตี้
จุบก่อนจุบก่อนสิ
พี่
ไม่ไม่ไม่เออบ้านผม
อ๋อบ้านเพื่อนเหรอ มันหายว่ะ
บ้านนะ
โอเคหมดสวยสวยสวย แม่งเกือบแตกว่ะเฮียดีนะยิงสองตัวได้เลย
Marked a location.
แค่น็อกด้วย มันรู้แล้วทีเนี้ยหลังเข้า เฮ้ยอยู่ฝั่งโน้น
ตายเลยตัวเดียว
ตัวเดียวด้วยอ้าวเหลือตัวเดียว ยิงใครวะ
รอวงบีบไหมล่ะ น่าจะวิ่งอยู่นะ
เจอละ
อะไรครับเนี่ย
สวย
กินไก่แบบงงๆอ่ะ